มอบของขวัญที่ล้ำค่าและมีคุณประโยชน์ต่อสุขภาพ น้ำผึ้งเป็นของขวัญที่เหมาะสำหรับผู้ใหญ่ที่เรารักและเคารพ โดยเฉพาะในโอกาสพิเศษ อย่างงานเกษียณอายุ หรือการแสดงความเคารพต่อคนสำคัญในองค์กร คุณรู้ไหมคะว่า น้ำผึ้งมีประโยชน์ต่อร่างกายมากมาย ไปหาคำตอบกัน สุภาbeefarm วันนี้พามารู้จักกับไอเดียของขวัญสุดพิเศษ ที่ไม่ใช่เพียงสวยงาม แต่ยังเต็มไปด้วยคุณประโยชน์ต่อสุขภาพ น้ำผึ้งเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยม ในการมอบให้ผู้ใหญ่ที่เรารักและเคารพ โดยเฉพาะในโอกาสสำคัญ เช่นงานเกษียณอายุ น้ำผึ้งไม่เพียงแต่หวานหอม ยังมีประโยชน์ในการดูแลสุขภาพอีกด้วย มาดูกันว่าการเลือกน้ำผึ้งเป็นของขวัญนนั้น ดีต่อสุขภาพอย่างไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง น้ำผึ้งช่วยบำรุงหัวใจและหลอดเลือด น้ำผึ้งมีสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด สามารถมีสุขภาพหัวใจที่แข็งแรง ข้อที่สอง น้ำผึ้งช่วยบำรุงผิวพรรณ น้ำผึ้งมีคุณสมบัติในการบำรุงผิว ทำให้ผิวเนียนนุ่มและชุ่มชื้น ช่วยป้องกันริ้วรอย และทำให้ผิวพรรณสดใส เหมาะสำหรับการมอบให้ผู้ใหญ่ที่ต้องการดูแลผิวพรรณ ข้อที่สาม น้ำผึ้งช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน การมอบน้ำผึ้งแท้เป็นของขวัญช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน โดยเฉพาะในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ น้ำผึ้งสามารถช่วยลดการอักเสบ และช่วยป้องกันการเจ็บป่วยได้ ข้อที่สี่ น้ำผึ้งช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอและระคายคอ น้ำผึ้งมีคุณสมบัติช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอหรือระคายคอ เหมาะสำหรับผู้ใหญ่ที่ต้องการดูแลสุขภาพคอ และระบบทางเดินหายใจ ข้อที่ห้า น้ำผึ้งเป็นของขวัญที่ส่งเสริมความเป็นสิริมงคล นอกจากประโยชน์ทางสุขภาพ น้ำผึ้งยังมีความหมายที่ดี เป็นสัญลักษณ์ของความหวานชื่นและความมั่งคั่ง เหมาะกับการมอบให้ในโอกาสพิเศษ แล้วกลับมาพบกับสาระดีๆเกี่ยวกับน้ำผึ้งอีกนะ บ๊ายบาย